ครับ สวัสดีครับพี่น้องยูทูบ พี่น้อง FC ตลอดจนถึงพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ อยู่กับเฒ่าซิ่ง new version นะ วันนี้นะ รดน้ำต้นไม้ดอกไม้ให้ลูกสาวครับ ฝนบ่ตกมา 2 วันแล้วกะเนาะ แต่มันก็ยังพอชุ่มชื้นอยู่เนาะ มันอ่อยน้อยเดียว ตกก็ตก ตกเนี่ยมันตก บ่ใจ้ว่าบ่ตก มันตกบ่แต๊ <laughs> มันก็ตกอยู่ แต่มันตกบ่แต๊เนาะ รดน้ำต้นไม้ให้ลูกสาวให้หน่อยก่อน ต้นนี้วันนั้นแมงบ้งกิ๋น เอาออกไปละแมงบ้งเนาะ เนรเทศมันออกไปอยู่ตางปุ้นละ หน้าบ้าน เฮาบ่หดนักเนาะ รดพอมันชุ่มชื้นก็พอ เพื่อฝน เพื่อนี่จะมา คืนนี้มา มาบ่ฮู้ ฟ้าเปล่งแฉละ นี่ก็ต้นมะขามหวาน เอามาเพาะไว้นี่ ถ้ามันใหญ่สักหน่อยก็ออกปลูกเนาะ
ว้าว
นี่ก็ดอก เอามาปลูกสองต้น นี่ต้น นี่ต้น ดอกบานไม่รู้โรย หรือว่าภาษาเหนือบ้านผมจะฮ้องว่าดอกตะล่อม ปลูกดอกตะล่อมตวยกั๋นเมื่อค่ำ ปลูกแล้วจ้วยกั๋นหดน้ำ น้องยังบอกอ้ายว่ามันงามดี อันนี้ก็เป๋นโกสนเนาะ โกสน กิ่งมันหักก็เลยเอามาปักปักชำไว้ เป๋นบ่เป๋นบ่ฮู้เนาะ ไป ไปตางปู๊นต่อ เรียบร้อยละ รดน้ำต้นพริกต้นอะหยังนี่ก่อน พริกมีหั้นต้น รดน้ำหื้อมันหน่อย นี่ก็ผักชะอม ก่ำลังยอดสวยๆ งามๆ นี่ฟักทองนะ มีสองยอด มียอด นี่ยอด วันนั้นเก็บไปกิ๋นละสองยอดก่อ ถ้าจ๋ำบ่ผิด นี่ก็คือพริกเนาะ รดน้ำพริกก่อน นี่ต้นโกสนเฮา วันนั้นมันหัก เอาอันนี้มาเทนี่เสีย กิ่งมันหัก ก็เลยตัด ตัด ตัดไปชำไว้ อ่ะ ใส่ขิงสักหน่อย ในนี้เอาขิงมาบุ่มไว้นี่ ปลูกไว้นี่ โอเค เรียบร้อยเนาะ สั้นๆ สั้นๆ พอเนาะ อ่ะ ปิดน้ำ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็เอาสั้นๆ แค่นี้ปอก่อนเนาะ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ให้กับเฒ่าซิ่ง new version ด้วยนะครับเนาะ ขอขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ